กระทรวงคมนาคมโดยการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2560 ให้ดำเนินงานก่อสร้างงานโยธาโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกซึ่งเป็นระบบขนส่งมวลชนทางรางในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่เชื่อมต่อจากรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรมเพื่อให้การเดินทางครอบคลุมพื้นที่ 3 จังหวัดได้แก่นนทบุรีกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการรองรับการเดินทางของประชาชนในแนวเหนือและแนวใต้โดยผ่านพื้นที่สำคัญบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์จากฝั่งพระนครไปยังฝั่งธนบุรีและจังหวัดสมุทรปราการ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกมีระยะทางรวมทั้งสิ้น 23.63 กิโลเมตรจำนวน 17 สถานีเป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดิน 14.29 กิโลเมตรสถานีใต้ดิน 10 สถานีและโครงสร้างทางวิ่งยกระดับ 9.34 กิโลเมตรสถานียกระดับ 7 สถานี แนวเส้นทางเริ่มต้นจากสถานีเตาปูนซึ่งเป็นสถานีร่วมกับรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรม MRT สายสีม่วงและรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคล MRT สายสีน้ำเงินเป็นโครงสร้างยกระดับข้ามคลองบางซื่อจากนั้นลดระดับเป็นโครงสร้างใต้ดินลอดใต้กรมสรรพาวุธทหารบกเลี้ยวขวาเลียบแนวถนนทหารบริเวณพื้นที่บริเวณกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานผ่านแยกเกียรติกายเข้าสู่ถนนสามเสนผ่านรัฐสภาแห่งใหม่โรงเรียนราชินีบนกรมชลประทานโรงพยาบาลวชิระพยาบาลหอสมุดแห่งชาติคลองบางลำพูเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระสุเมรุผ่านวัดบวรนิเวศราชวรวิหารและบริเวณหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งในอนาคตจะมีจุดเชื่อมต่อกับสถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยของโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกช่วงบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย แนวเส้นทางผ่านถนนราชดำเนินกลางเข้าสู่ถนนมหาชัยผ่านวัดราชนัดดารามวรวิหารสวนรมณีนาถซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานีสามยอดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคล MRT สายสีน้ำเงินเข้าสู่ถนนจักรเพชรลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาจากฝั่งพระนครบริเวณสะพานพระปกเกล้าเข้าสู่ฝั่งธนบุรีบริเวณถนนประชาธิปกผ่านสี่แยกบ้านแขกลอดใต้วงเวียนใหญ่เข้าสู่ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินผ่านโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าลอดใต้แยกมหายสวรรค์จากนั้นเปลี่ยนเป็นโครงสร้างยกระดับวิ่งไปตามถนนสุขสวัสดิ์ผ่านแยกดาวคะนองแยกบางปะแก้วแยกประชาอุทิศข้ามทางพิเศษเฉลิมมหานครผ่านสามแยกพระประแดงและสิ้นสุดที่บริเวณครุใน ศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าใช้ร่วมกับรถไฟฟ้ามหานคร สายฉลองรัชธรรมที่ศูนย์ซ่อมบำรุงคลองบางไผ่ และมีโรงจอดรถไฟฟ้าตั้งอยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกด้านใต้ข้างด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษบางครุ 3 ของทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์นอกจากนี้ยังมีอาคารจอดแล้วจรเพื่ออำนวยความสะดวกรวม 4 แห่ง บริเวณสถานีบางปะกอก 2 แห่งจอดรถได้ประมาณ 572 คัน และบริเวณสถานีราษฎร์บูรณะ 2 แห่งจอดรถได้ประมาณ 1,370 คัน โดยในปี 2565 นี้ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม ในฐานะผู้รับผิดชอบโครงการ ได้ลงนามสัญญาจ้างก่อสร้างงานโยธากับผู้รับจ้างรวม 6 สัญญา และลงนามสัญญาจ้างที่ปรึกษาโครงการเรียบร้อยแล้ว โดยจะร่วมกันดำเนินงานก่อสร้างโครงการอย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยศักยภาพสูงสุด ตระหนักถึงความปลอดภัยต่อประชาชนและทรัพย์สินสาธารณะ การดำเนินการตามมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างเคร่งครัด และคงไว้ซึ่งสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่า เพื่อให้โครงการมีความก้าวหน้าและสำเร็จลุล่วงได้ตามแผนงาน เติมเต็มโครงข่ายรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น รฟม.เรายกระดับชีวิตเมือง